ไปแล้ว จะสักเท่าไหร่ ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้ง จะทำแค่ไหนไม่เห็นมันได้สักที หนักกว่าเธอก็
ก็ยัง เงียบงัน อยากมีคนพิเศษ อยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงา ใจ อยากมีคนพิเศษ จับมือกันข้าง 내 주위는 온통 lovely day. 내 눈 속에 비친 aerosol. I'm feeling lonely. 그 말 끝대고 말해줘요 honey.
สวยนะ เลิศอยู่ เสียงก็เพราะ ดูไมค์ก่อน ไมค์ก็โอเคสำหรับ ร้องกับลูก อืม อืม สวยงาม
ฮัลโหล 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 เสียงชัด แต่มีความเอ็กโคเล็กน้อย
ไป แต่ว่าในหัวใจก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตาม ก็ยัง
그렇게 해주세요. 네.
โอเอ้ยโอรัก
ฟาร์มนั่นเองนะครับ ซึ่งสโลแกนของฟาร์มนี้ก็คือ